คาดหวังไหมครับว่าหลังจากที่ทั้งทางฝ่ายพ่อแม่น้องชมพู่ทั้งลุงทั้งป้าได้เข้าสู่กระบวนการนี้แล้ว มันจะช่วยคลี่คลายคดีนี้ได้หรือไม่ เพราะเขาก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมมันยาวนานจังเลย
คือผมเชื่อว่าเหตุที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอกเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ห่างไกลความเจริญ แต่ถ้าเกิดว่าที่เกิดเหตุเนี่ยมีกล้องทีวีวงจรปิดมันก็สามารถจะสาวถึงตัวคนร้ายได้ง่าย ซึ่งในเหตุที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอกเนี่ยผมเชื่อว่าตำรวจก็เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำงานแบบรอบคอบ ไม่ใช่ว่าจะต้องไปจับใครได้ง่าย ๆ ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานและกระบวนการต่างๆ
มาถึงตอนนี้ลุงว่าตำรวจจะปิดคดีได้ไหมคะ
อันนี้ก็ตอบแทนเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับ
คาดหวังยังไงลุง
ครับ คาดหวังว่า ทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย ครับ
เชื่อไหมว่าเราจะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ในเร็วๆวัน ถ้าคดีนี้มันจบลง
ก็เชื่อว่า